ครับกราบสวัสดีแฟนเพจของร้าน Simple Jewelry and Stone นะครับ ก็เป็นงานที่เสร็จจากที่ทำช็อตไปให้ดูนะครับว่า กรอบของเขาเป็นงานเงินนะฮะ เรา ลูกค้าให้โจทย์มาว่า ตัว กรอบเป็นงานเงินแต่ให้แกะ ล็อกเก็ตออกมานะ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น จากที่เป็นพลอยครับ เปลี่ยนมาเป็นเพชร แล้วเอาพลอยล้อมๆมาใส่ที่เดิมนะครับ ส่วนตรงนี้เปลี่ยนเป็นเพชร แล้วตรงนี้ก็เป็นเพชรที่เหลือทำเหมือนเดิม ก็ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ เป็นทอง 18K นะ พลอยก็ใช้ของเดิมทั้งหมดนะฮะ แล้วตรงข้างในเป็นเพชรนะฮะ ล็อกเก็ตก็ร.5ปกตินะ ทุกอย่างเหมือนตัวอย่างเลย แต่เดือยด้านหลังของงานกรอบเงินมันจะเป็นเดือยที่พับนะฮะ พับตรงนี้พับตรงนี้มันไม่ค่อยทนในระยะยาวนะ แต่เราทำเป็นบานพับใส่เข้าไปแทนนะ แล้วก็ใส่ เดือยนะฮะ ในการเป็นบานพับครับ แล้วยิงเลเซอร์ติดตรงนี้เพื่อให้เวลาจะ แก้ไขอะไรก็แค่ปลดตรงนี้ออก เอาเหล็กแทะตรงแซะตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็ดึงออก ก็จะดึงออกได้เลย ทำไว้สำหรับ เผื่อแก้ไขในอนาคตนะครับ พลอยล้อมของลูกค้านะครับ แล้วก็ตัว เพชรของทางร้านใช้ประมาณ2ตัง ข้างบน2ตังนะ ประมาณ8เม็ดนะฮะ แล้วข้างตัวล้อมเป็น3ตังประมาณ30เม็ดนะฮะ ทองเป็นทอง 18K นะ ก็มีตัวนี้นะฮะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมีตัวที่ใส่ร่วมกันก็จะเป็นคอแมวนะ ที่เป็นเซตนะฮะของเขานะ ก็คือตัวนี้นะฮะ ที่ทำให้ดูตรงนั้นก็คืออันนี้ อันนี้มันจะไม่ได้อยู่ในจอนะต่อมัน ในจอมันแคบนะ ก็อันนี้เป็นงานเงินนะฮะ เราทำเลียนแบบให้เป็นอย่างนี้นะฮะ เสร็จแล้วก็เขาก็จะให้เราสอดลงไปอย่างนี้นะฮะ สอดลงไปอย่างนี้ฮะ อย่างนี้มันก็จะเป็นฟิลนี่คอแมวอย่างเงี้ยฮะ กองแกงกองแกงนะฮะ ส่วนตัวตะขออันส่วนตัวนี้เป็นทอง 965 เดี๋ยวเราหาลูกค้าอยากได้เป็นห่วงสปริงใส่เข้าไปแทน แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยใส่ตอนลูกค้ามานะ ให้ลูกค้าเลือกในห่วงที่เขาชอบนะ ส่วนนี้เป็นทอง 18K นะ อันนี้ดีไว้ประมาณ3บาทนะ มันเกินมานิดนึง อันนี้ล็อกเก็ตทั้งหมดอยู่ประมาณ 18 กรัมกว่าๆนะ ดีไว้ประมาณ 18 กรัมนะ ก็เกินมาหน่อยก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มมานิดนึงนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับงานชิ้นนี้นะครับ ท่านใดเห็นงานชิ้นนี้นะครับ แล้วอยากแก้ไขนะ มีแบบอยากเปลี่ยนแบบแปลงแบบหรือขึ้นทั้งหมดใหม่เลย ผมก็สามารถหาพลอยได้ให้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพลอยเป็นหยกเป็นเพชร ไม่ว่าจะเป็นสินค้าชนิดอะไรครับ เป็นงานเงินงานทอง 18K 9K 14K ลองทักเข้ามาถามรายละเอียดก่อนได้นะครับ เผื่อผมจะสามารถบริการท่านได้นะ ผมจะขึ้น QR code ไว้ซ้ายล่างนะ ก็แอด หรือท้ายคลิปนะ สแกนแล้วก็ทักเข้ามาถามรายละเอียดได้นะครับผม เผื่อผมจะตอบโจทย์ปัญหาของท่านได้นะครับผมยินดีบริการนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับงานชิ้นนี้นะฮะ ส่วนท่านใด อยากดูภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวของงานชิ้นนี้นะอยู่หลังคลิปหรือดูคลิปแยกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนที่เหลือผมฝากติดตามช่องนะร้าน Simple Jewelry and Stone จังหวัดชลบุรีนะครับ ในทุกช่องทางที่ท่านเห็นด้วยครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ด้วยครับ เพื่อเพิ่มการเห็นและการเติบโตของช่องนะครับ ผมก็จะทยอยทำคลิปข้อมูลของเพชรพลอยขึ้นมาเรื่อยๆนะ ล่าสุดทำเป็นเชิง AI ไปใน Shorts แล้วนะครับ เพชรกับพลอยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเพิ่มรายละเอียดมากขึ้นเป็นเชิงทฤษฎีนะเป็นเชิงปฏิบัตินะ ให้ดูเป็นตัวชิ้นงานจริงๆนะฮะ จะทยอยทำนะ เดี๋ยวขอเวลาจัดสรรเวลานิดนึงนะครับ มันค่อนข้างยากนิดนึงนะครับผมจะเน้นไปทางการวิธีการดูเพื่อลูกค้าเวลาไปซื้อของจะได้เห็นชัดว่าหน้าตามันเป็นแบบไหนต่างกันอย่างไรจะได้ซื้อ ให้ถูกลักษณะที่ท่านชอบและตรงกับสิ่งที่ท่านต้องการนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ